สวัสดีครับ วันนี้เรามาซ่อม ตัว airbags โชว์นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ แตรไม่ดังนะครับ ปัญหาคาดว่าน่าจะเกิดจากสไปร่อนนะครับ ของตัวนี้ก็คือ Vigo ตัวแรกนะครับ Vigo โฟร์ Wheel ตัวแรก ก็ขั้นตอน ก็คือต้องสั่งสไปร่อน มาก่อนนะครับ แล้วก็รื้อพวงมาลัยแล้วก็ลองเปลี่ยนสไปร่อนตัวใหม่ดูนะครับ ตัวนี้ก็คือ เปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนเพราะว่าตัวสไปร่อนตัวนี้มันติดรถมา มันมันน่าจะ ถึงอายุการใช้งานมันแล้ว หมดอายุการใช้งานมันแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ดูวิธีถอด ถอดพวงมาลัยนะครับ ตัว Vigo Vigo ตัวแรกนะครับ เนื่องจากจะเปลี่ยนสไปร่อนนะครับ ก็คือ รถ หน้าปัดชูไฟ airbags แล้วก็แตรไม่ดังนะครับ เรา ก็จะมา เริ่มต้นกัน นี่นะครับ ใช้ดอก เริ่มที่ดอกจำปาเบอร์ยี่สิบห้า นี่นะครับไขเข้าไปรูนี้ มันจะมีสองฝั่งนะครับ ก็ อีกฝั่งหนึ่งก็คือรูนี้ ไขออกเสร็จแล้วก็ เราก็จะดึงตัวนี้ออก แล้วเนี่ย เนี่ยครับ โยกตัวนี้ออก เนี่ยครับออกปุ๊บ นี่ พอออกมาตัวนี้เอาไขควงเล็กงัดตัวนี้ออกมาสีเหลืองเนี่ยครับแล้วค่อยถอดปุ่มนี้ออก นี่นะครับถอดออกแล้ว ถอดออกแล้วเนี่ยถอดแจ็คเนี้ย นี่นะครับ แจ็คนี้ กดเดือยตรงนี้นี่ ออก ในส่วนของผมที่สั่งมาสไปร่อนสั่งมาจะเป็นแบบนี้นะครับมีสายสีเหลืองติดมาให้ด้วย ในกรณีเอาสายสีเหลืองนี้ออก ใช้ไขควงนะครับนี่งัดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นปิดล็อกนะครับ นี่งัดขึ้นนะครับแล้วก็ดึงออก ได้เลยนี่ครับดึงออก ดึงแต่ออกครับ นี่ดึงแต่ออก ก่อนเราจะถอดน็อตนะครับ ให้เรามาแกน ให้ตรงกับพวงมาลัยก่อน นี่นะครับ มาร์กเสร็จแล้ว นี่ พอมาร์กเสร็จใช้ประแจบล็อก เบอร์สิบเก้า ออกแล้วนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องเราไม่ต้องขันน็อตออกหมดนะครับ เราไม่ต้องขันน็อตออกหมด เดี๋ยวพอเราโยกพวงมาลัยออกเดี๋ยวพวงมาลัยจะเด้งใส่ ทีนี้โยกซ้าย โยกซ้ายโยกขวาอย่างนี้นะครับโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยครับ แรงๆนะครับถึงจะเสียงแก๊กแล้วก็ออกแล้วนะครับ นี่เสียงแก๊ก นี่ออกแล้วครับ ทีนี้เราหมุนน็อตออกเลย นี่ครับ พวงมาลัย ออกมาแล้วนะครับ พวงมาลัยออกมาแล้ว ทีนี้ ถอดสไปร่อนเนี่ย เนี่ยนะครับถ้าง่ายๆอ่ะ จุดสังเกตเนี่ยครับ เราจะต้องหมุนช่องตัวนี้ให้มันมาเจอสีส้ม เนี่ยครับ คือมันจะหมุนไปเรื่อยนะครับเนี่ย แต่ตอนใส่เนี่ยต้องให้มาร์กอยู่นี่นะครับสีส้มเนี่ยครับเนี่ย ให้อยู่ตรงเนี้ยแต่ตัวที่สั่งมาเนี่ย เนี่ยเขาจะล็อกไว้ ล็อกไว้เนี่ยครับเป็นตัวนี้ล็อกไว้กันเรามือหมุนเล่นนะครับ เขาจะล็อกไว้ ส่วน ถอดตัวนี้ก็ต้องแกะตัวนี้ สองตัว สามตัวตัวข้างล่าง ตัวข้างล่างตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ นี่มีน็อตตัวล่างตัวหนึ่ง ขันตัวล่างออกนะ ก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ นี่ดึงตัวนี้ที่อยู่ตรงนี้ นี่ครับดึง ปุ๊บแล้วก็ เอานี้ออกได้เลย นี่ครับออกแล้ว ออกแล้วทีนี้ดึงแจ็คจากตัวตรงนี้นะครับตรงสไปรอน ดึงออก กดตรงนี้ดึงออกได้เลย อันนี้อีกตัวหนึ่ง ออกแล้วนะครับ ออกแล้วนะครับ สองตัว มันจะมีล็อกอยู่ หนึ่งสองสามนี่นะครับล็อก หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกตัวนึงสองนะครับ แล้วก็ ตัวที่สามเนี่ย นี่นะครับมีตัวหนึ่งแย่อยู่ตรงนี้ไขควงแย่นี่นะครับตรงนี้นี่นี่เดือยตรงนี้ดึงออกมา เดือยก็นี่นะครับถอดออกมาเรียบร้อย ใส่ตัวใหม่ไปเลยนะครับ ใส่ตัวใหม่ไปเลย ใส่ข้างบนก่อน ใส่เข้าไปแล้วนะครับเรามาประกอบกันเลยนะครับประกอบตัว ตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับนี่ ประกอบเข้าไป นี่ ขันน็อต ดันให้ชิดนะครับ แล้วก็ขันน็อต ให้แน่น ลึก ฝั่งนี้เหมือนกัน ดันขึ้นไปให้มันชิดมาขันน็อตให้แน่นนะครับ โอเค เสร็จแล้ว สายสิญจน์นะครับผมจะมีสายสิญจน์ เสร็จแล้วเนี่ย มันต้องใส่พวงมาลัยนะครับหักตัวนี้ออกเลย นี่ครับหักออกเลยนะครับ ทีนี้อย่าไปหมุนมันนะครับหักออกแล้ว หักออกแล้วอย่าหมุนนะครับล็อกไว้ จำมาร์กไว้ด้วยนะครับทีนี้ใส่พวงมาลัยลงไปเลย ใส่พวงมาลัยเข้าไปนะครับ ขันน็อตเบอร์สิบเก้าครับ ใส่นะครับ หมุนหมุนเบอร์สิบเก้าให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่นเลย ทีนี้เรามาใส่แอร์แบ็กกับแตรนะครับ ใส่ใส่ตัวนี้ก่อน นี่ครับ ตัวใส่แอร์แบ็กตัวนี้สายสั้นนะครับขยับเข้าไปใกล้ๆ มันจะมีปุ่มสีเหลือง นี่เราดึงขึ้นก่อน ดึงขึ้นก่อนนะครับ ดึงสีเหลืองขึ้น แล้วเรากด หมุนให้ตรง ทิศนะครับ นี่ครับยกสีเหลืองขึ้น ยกสีเหลืองขึ้นให้สุด แล้วก็กดสีส้มลงไป กดสีส้มลงไปแล้วก็กดสีเหลืองล็อกนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ใส่ airbags ลงไปแล้วนะครับใส่ airbags ลงไปแล้วก็ขัน ล็อกด้วยดอกจำปีสองข้าง ก็คือ นี่ครับ ขันเข้าไป ขันให้แน่น เสร็จ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนสไปร่อนของ Vigo ตัวแรกนะครับ นี่ครับตัวเดิม อาการก็คือว่า ไฟ airbags โชว์ตรงหน้าปัดกับ บีบแตรแล้วแตรไม่ดังนะครับ ผมก็เลยซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนตัวใหม่นี่ซื้อมาจากในเน็ตราคาเจ็ดร้อยบาท ซึ่งเปลี่ยนไปก็จะมีไขควง จะมีเครื่องมือก็คือบล็อกเบอร์สิบเก้า แล้วก็ ไขควงจำปาเบอร์ยี่สิบห้าแล้วก็ ไขควงแฉก นะครับ แค่นี้ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ที่เปลี่ยนนี่ตัวเก่านะครับ ที่ผมเปลี่ยนออก ก็มาลองกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับไฟ airbag ไม่โชว์แล้วนะครับ ส่วนแตรล่ะครับ แตรลองนะครับ นี่ครับดังแล้วครับ ดังแล้วครับผม โอเคครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะ เอาไปทำ เองได้นะครับผมขอบคุณครับ